อ่ะ
ทายารักแพตตี้ สวัสดีค่ะหนูชื่อแพตตี้ค่ะทายารักตุบันนาทีค่ะหนู5 ขวบค่ะ พัด กี่ขวบแล้วค่ะ
อาจจะทำอะไรหนูจะทำอะไร
พัดตุนขวบหนูจะขายตุ้มหูนะคะตัวใหญ่มากเลยค่ะแม่หนูจะให้หนูใส่ตอนไปรำไทยแพตตี้
เอาเมีย นะจะ เหรอ
มันจะขายคู่เท่าไหร่
งา
ขายคู่เท่าไหร่จะขายไหมเนี่ย <laughs> แม่ค้า
ขายค่ะ
คู่ไหนบ้างเอาคู่ไหนก่อนเอาคู่ไหนก่อนเรา นี่เอาคู่ไหนก่อน
อันนี้ค่ะ
คู่นี้เหรอคู่นี้กี่บาท
205 บาทค่ะ
ฮะหยิบให้ลูกค้าดูด้วยสิลูก
205 บาทค่ะ
นี่เหรอ มันดียังไงคู่นี้มันดียังไง
นี่
เออมันดียังไง
แล้วต่างหูมันจะสวยมาก
เหรอแล้วมันดียังไงอะคะ
นี่ข้างหลังจะเป็นไข่มุก
เหรอแล้วคู่เท่าไหร่ล่ะเนี่ย
2,510 บาทค่ะ
ฮะ
2,510 บาทค่ะ
เอาชัดๆ2 510 บาทหมายความว่ายังไง
2,510 บาทค่ะ
เมื่อกี้บาทละ2 510 บาทตกลงมัน5 บาท10 บาทหรือ20 บาทล่ะคะ
20 บาท
เอาเหรอไหนคู่ไหน20 บาท
นี่ค่ะ
คู่นี้20 บาทมันดียังไง
อันนี้50 บาทค่ะ
เออคู่นี้50 บาทถามเพื่อนๆที่เขาจะเอาคู่ไหนบ้าง มีใครจะเอาคู่ไหนบ้าง
มีใครแอปปาหรือยัง
มีเยอะเลยเลยเยอะเลยเยอะเลยหนูจะเอาคู่ไหนบ้างแล้วจะส่งทางไหนล่ะคะเนี่ย
อันนี้เอานี่ค่ะ
นี่กี่บาทนี่กี่บาทคู่นี้กี่บาท
510 บาทค่ะ
510 บาท
ค่ะ
แล้วจะส่งให้ลูกค้าทางไหนล่ะคะเนี่ย ส่งไปทางไหนเคอรี่
เคอรี แบบตี้ค่ะ
เคอรี่แบบ <laughs> เอาเหรออ๋ออ๋อได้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 มีคู่ไหนอีกคู่ไข่มุกนี่กี่บาทคะเนี่ย
510 บาทค่ะ
510 บาทเหมือนกัน เหรอแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงค่ะ
คู่ละ50 บาทพอดี
เหรอคู่ละ50 บาท
อันนี้ 2,510 บาทค่ะ
อันนี้ก็510 บาทเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ2,510 บาทค่ะ
อ๋อ2 510 บาทอ๋อแล้วคู่ไหนอีกคู่ไหนอีก
แล้ วอันนี้นะคะ510 บาทค่ะ
เออเพื่อนๆสนใจเยอะมากเลยตอนนี้สั่งซื้อเข้ามาเยอะมากเลย โอ้แพตตี้จะเอาเงินไปทำอะไรคะขายได้แล้ว
จะเอาเงินไปให้แม่เกด
เอาให้แม่เก็บไปทำอะไรล่ะคะ
เอามาให้แม่เกดเอาไปจ่ายค่าโรงเรียน
เอาจริงดิ
ค่ารถแล้วก็ค่าบ้าน
เอาปกติพ่อหมูจ่ายไม่ใช่เหรอคะ
จริง แล้วอันนี้ด้วยนะคะ
<laughs> อ่ะเอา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 นี่คู่กี่บาท
อันนี้610 บาทค่ะ
610 บาทไหนดูดิมันดียังไงทำไมแพงจังเลยแพงหรือถูกคะเนี่ย
ถูกค่ะ
ถูกเหรอแล้วมันดียังไงครับบอกเพื่อนๆก่อนมันดียังไง
แล้วอันนี้นะคะ
เหรอ
610
เอ้ย
910 บาทค่ะ
สวยมากเลยค่ะ โอ้ ปกติแม่ค้าแพตตี้เปิดร้านที่ไหนคะเนี่ย
ที่
เปิดที่ไหน
คิด
มีหน้าร้านไหมคะ
<laughs>
จะบอกลูกค้าว่ายังไงเนี่ยว่าลูกค้าสนใจต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
ต้อง ขายที่ ตลาดค่ะ
ที่ตลาดไหนคะ
ตลาดหน้าบ้าน
ตลาดหน้าบ้านอ๋อ
อันนี้ก็ 200 บาทค่ะ
นี่200 บาทไหนดูดิดูดิทำไมสีดำอย่างนั้น โอ้200 บาทสวยมากเลยโอ้มีแต่คนอยากได้
และอันนี้นะคะ
อันนี้แหละ
100 บาทค่ะ
นี่100 บาทเองเหรอ
600 บาทค่ะ
600 บาทโอ้600 บาทเองเหรอถูกมาก
แล้วอันนี้200 บาทค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ 200 บาททำไมมันเป็นช้างอย่างนั้นล่ะคะ
200 บาทค่ะ มันแถมมาไม่กี่
เหรอโอ้ตกลงย่าม้อยจะเอากี่ชุด
อันนี้2 510 บาทค่ะ
อ๋อสอง510 บาทอ๋อ500สิลูกมันไม่มีสอง510 บาทมันมีแค่500 200 320 บาท
อันนี้100,000ค่ะ
ทำไมแพงจังเลยหมื่นร้อย
ไม่ใช่ค่ะ600ค่ะ
เอา600เพื่อนๆสนใจชุดไหนสั่งได้เลยนะคะชุดละ500 ถึง 1,000 บาท <laughs> พระเต้จะเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไป ให้พ่อหมูแล้วก็ เพื่อน
ให้เพื่อนทำไมอ่ะ
ที่โรงเรียนลีนาเขายืมเขาชอบยืมเงินหนูตั้งนั้นเลย
จริงดิหนูเรียนร่มเย็นไม่ใช่เหรอไม่ใช่เลยยีนา
ก็ตอนจบโรงเรียนนี้ไง
อ๋อแล้วหนูจะไปเรียนโรงเรียนเลยยีนาอ๋อ
อันนี้ก็ต่อ510 บาทเหมือนกันค่ะ
510 บาทเนาะ
ถ้าเธอต้อง25,000
ค่าเทอม25,000ว่าจะมีปัญญาไหมเนาะเออต้องขายต้มหูละ
อันนี้ 25,000 ค่ะ
อ๋อต้องให้แพทขายต้มหูละ
แล้วก็ ต่อ500ค่ะ
สอง500เลยเหรอ
6 500ค่ะ
เหรอ
แล้วก็7 500นะคะ
อืม 700-500ด้วย
อันนี้ก็เหมือนแบบสีดำนะคะอันนี้เป็นสีแดงเป็นลิปสติกแล้วอันนี้เป็น610 บาทค่ะ
เหรอ
อันนี้710 บาทค่ะ
แล้วเพื่อนๆสนใจจะสั่งซื้อได้ทางไหนล่ะคะเนี่ย
ทางนี้ค่ะ
ทางนี้คือทางไหนอ่ะ
ทางเลี้ยว ขวา ทางเลี้ยวซ้าย
อ๋อเลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวขวา
เหรอ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เห็นที่ตลาดที่มันมีอันนี้ด้วยนะคะ
อ๋อเหรออ๋อสั่งซื้อได้ทางนั้นเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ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 
แล้วอันนี้ก็นะคะเป็นงานศพแล้วก็เป็น
หืม มันเป็นไม้กางเขนไม่ใช่เหรอลูก
อันนี้ อ๋ออันนี้ก็510 บาทค่ะ
อ๋อ 510 บาท ตายแล้ว510 บาททั้งนั้นเลยถูกมากเลยเนาะ
แล้วก็710 บาทค่ะ
710 บาทเลยเหรอ
ต่อ510 บาทค่ะ
ทำไมหนูขายแพงจังเลยขายถูกกว่านั้นได้ไหมคะต่อได้ไหมต่อได้ไหมเหลือ20 บาทได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ้าจาก500เหลือ20 บาทนะ
ก็ได้สิค่ะ
ก็ได้เหรอ
โอนให้
อ๋อโอนให้ด้วยโอเคต้องโอนนะครับ
อันนี้10 บาทค่ะ
อ่าลูกค้าได้ยินแล้วลูกค้าต้องโอนนะครับ
อันนี้10 บาทค่ะ
ป้าย้ายบอกเอาคู่หนึ่งคู่ละ20 บาทอันไหนของป้าย้ายอ่ะ อันนี้คู่นี้เลยเหรอเอาป้าย้ายคู่นี้นะเดี๋ยวเอาไปให้ป้าย้ายนะ
แล้วก็อันนี้นะคะ
อันไหนเอ่ย
อันนี้ไม่เก็บใส่ไปแล้วอะ
ไม่เก็บใส่ไปแล้วเอาเฮ้ยเอายามาขายเดี๋ยวลูกค้าจะรู้ของมือสองเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> อันไหนอีก
แล้วก็อันนี้
อันไหนของป้าย้ายของป้าย้ายอันไหนป้าย้ายบอกว่าป้าย้ายจะเอาคู่หนึ่งอันไหนของป้าย้ายเอาคู่นี้เหรอคู่นี้คู่นี้
แล้วอันนี้นะคะเป
อันนี้เหรอ็
นกากเพชร
อ๋อมีกากเพชรด้วย
แล้วอันนี้นะคะ
อืม
600ค่ะ
600โอ้
700ค่ะ
อันนั้น700เหรอ มีไหนอีกอันไหนสวยๆเอาทีเด็ดทีเด็ดดิ
อันนี้7 บาทค่ะ
ฮะ
7 บาท
อันนี้7 บาททำไมมันต่างกันจังเลยอ่ะทำไมคู่นั้นทำไมคู่นี้ขาย700อ่ะลูกแล้วทำไมคู่นี้ขาย7 บาทอ่ะ
ก็มันผสมกันเลยค่ะ
มันผสมกันเหรออ๋อ
อันนี้ 25 บาท
25 บาทอ๋อ25
25 บาท
บาทเหรอโอ้
อันนี้นะคะสวยไหมคะ
เออสวยสวยมากค่ะ
อันนี้นะคะ
เออ
610 บาทค่ะ
เหรอคะ โหนี่สวยมากอันนี้แบบทำไมเราโยน
และ อันนี้ใบไม้นะคะมันเป็น เก็บเครื่องประดับเพชรค่ะ
เจ้าพัดมาละเจ้าพัดมาละเจ้าพัดมาละ
แล้วอันนี้นะคะ600ค่ะ
600
6 บาทค่ะ
อ๋อ6 บาท
อันนี้นะคะเป็นตุ้มหูหัวใจ มีอีกด้านนึงเป็นอันนี้นะคะ
อืม
อันนี้760 บาทค่ะ
760 บาทนะครับคู่นี้760 บาท อ๋อสวยมากสวยมาก
ก่อนนะ
ไหนขายไหนอีก
แล้วก็อันนี้นะคะโอ้ยก่อน
อืม พังแล้ว
พังยังไม่พัง
โอ้ยังไม่พังไหมคะยังไม่พังแม่ค้าซ่อมหน่อยเร็ว
อันนี้นะคะ710 บาทค่ะ
อืม
อันนี้นะคะ610 บาทค่ะเฮ้ย608 บาทค่ะ
608 บาท
อันนี้966 บาท
อืม996 บาท ตกลงวันนี้ขายได้กี่คู่แล้วคะ
ขายตั้งประมาณ ไม่รู้เลยค่ะ
อ้าว เอ้ายังอยู่เหรอ
แล้ววันนี้นะคะ
เอาเหรอ เหรอ
250 บาทค่ะ
250 บาท
อันนี้แม่เก๋ก็ซื้อที่บิ๊กซีนะคะต่างหูก็จะเป็นสีแดง
เหรอ เหรอ ต่างหูเป็นสีแดง
อันนี้พ่อหมูมีใครลงเฟซบ้าง
โอ้เยอะเลยตอนนี้เยอะเลยครับมีเยอะเลยมีอาตายอายาย ป้าคำมูลเนี่ยเยอะเลยมากันเยอะเลยเนี่ย
แล้วอันนี้นะคะ610 บาทค่ะ
เออ610 บาทเลยเหรอ
710 บาทค่ะ
อืมเฟรนช์ฟรายขายไหมเฟรนช์ฟราย
ไม่ขายจะกิน
ไม่ขาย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 จะกิน ร้อนนะครับเป่าก่อนนะครับ
อันนี้นะคะ700 บาทค่ะ
เหรอ ร้อนใช่ไหมล่ะ แม่ค้าขายก่อนแม่ค้าอย่าเพิ่งกิน
รู้ไหมคะอันนี้710 บาท
อ๋อเหรอ
แถมให้สติกเกอร์ด้วยนะคะ
โอ้ ค่ะซื้ออะไรนะซื้อ
แถมให้สติกเกอร์ด้วยนะคะ
แถมกี่ดวงคะซื้ออะไรนะซื้อตุ้มหูแถมอะไรนะ
สติกเกอร์ค่ะ
อ๋อแถมสติกเกอร์หัวใจ
แล้วก็อันนี้นะคะ70 บาทค่ะ
อืม ไหน 70 บาทคะลูก
นี่ค่ะ
อันนี้70 บาทอ๋อ
60 บาท
60 บาท
510 บาทค่ะ เดี๋ยวขอไปดูฝั่งนี้บ้าง
เออเอา
นี่นะคะ
เปลี่ยนฝั่งแล้วไหมคะเปลี่ยนฝั่งนะคะ
นี่นะคะเป็นดอกไม้นี่ค่ะ
อ๋อจะขายด้วย วันนี้จะขายให้หมดร้านเลยเหรอคะแม่ค้า
ใช่ค่ะ
โอ้วันนี้จะขายให้หมดร้านเลย
แล้ว อันนี้นะคะ
อืม
อุ๊ยอุ๊ย
ไปไหนล่ะคะแม่ค้า ลูกค้าตามไม่ทันละ
อันนี้นะคะ710 บาทค่ะ
ว่าเหรอ
510 บาทค่ะ
โอ้510 บาท
610 บาทค่ะ
อ๋อ610 บาท ต้องบอกด้วยสิคะว่ามันดียังไง อันเนี้ยมันดียังไงราคาเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าใส่มันจะแตกนิดนึงค่ะ
โอ้มันแสบเลยเหรอทำไมมันถึงแสบล่ะคะ
รู้ไหมคะอันนี้ก็มีนะ
เออเออ อะไรเอ่ย
ต่ออันนี้นะคะ
ไหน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  มันคืออะไรอะคะ
มันคือที่ตาหัวเหมือนกันค่ะแต่คือที่เจาะแบบนี้เจ็บมาก
เหรออ๋อมันคือที่เจาะเหรอ
ค่ะ
แล้วแม่ค้าเจาะหูหรือยังคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะ
อ้าวแล้วแม่ค้าขายต่างหูนะคะ แม่ค้าต้องใส่นะไม่งั้นลูกค้าจะไม่รู้ว่าสวยไม่สวยอ่ะ ใช่ไหมไปขอ
แต่หนูเป็นเด็ก
อ๋อเป็นเด็กยังเจาะไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
หนูอันนี้นะคะใส่ประมาณคน6
อ๋อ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 
ขวบนะคะ
6 ขวบอ๋อนี่สำหรับ6 ขวบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวโตก่อนขอเดี๋ยวขอไม่เกียรติเจาะหูเนาะโตก่อนเนาะ
อันนี้ รู้ไหมคะ อันเนี้ยเขาให้แต่ตอน5 ขวบค่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ใส่5 ขวบ
อ๋อใส่5 ขวบ
แล้วอันนี้นะแล้วอันนี้นะคะ7 ปี10 บาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
70 บาทค่ะ
อ๋อนี่ 70 บาทนะคะคู่นี้70 บาท
แล้วอันนี้นะคะ610 บาทค่ะ
610 บาทอ๋อเหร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 อ
710 บาท
เหรออ่ะเขาอยู่ไกลๆก่อนแม่ค้าขายของโอ้แม่ค้าขายของอยู่นะคะ
นี่นะคะดูสิคะสวยไหมคะ
เออ สวยไหม
นี่ดูสิคะ
อืม คู่กี่บาทคะคู่นี้
2 510 บาทค่ะ
อ๋อ
กดไลค์มาเยอะๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ650 บาทค่ะ760 บาทค่ะ
ค่ะ
567ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจต้องทำยังไงบ้างคะ
ถ้าลูกค้ากดใจมาซื้อที่บ้านหนูเลยนะคะ
มันไกลอ่ะต้องทำยังไงอะคะมันไกลอ่ะ
ก็ เดี๋ยวหนูจะฟังให้ดูนะคะมาต้องที่มีที่เซเว่นกับโลตัสแล้วก็ ตรงไปแล้วก็เลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปแล้วก็เลี้ยว ซ้ายนะคะ แล้วก็ต้องถ้าเห็นพี่แดงแล้วถ้าเห็นบ้านหนูอ่ะ ถ้าเห็นเป็นรถสีดำมาได้เลยนะคะ
อ๋อแสดงว่าต้องมาซื้อที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ทางมาบ้านแพตตี้ใช่ไหมคะอ๋อทางมาคาดแม่ค้า
อันนี้นะคะ610 บาทค่ะ
อ๋อ 610 บาท
อันนี้710 บาทค่ะ
710 บาท
1 บาทค่ะ
หืมไหน1 บาททำไมถูกจังเลย
ไม่ใช่ค่ะ100 บาทค่ะ
อ๋อ 100 บาท100 บาท
70 บาทค่ะ
70 บาท
รู้ไหมคะอันนี้ตัดแพงมากเลยนะคะแต่ขาด
ฮะ
อันนี้แพงมากเลยนะ
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วแต่มันขาดเหรออ๋อ
มันแพงมากเลยนะคะ
แล้วลดได้ไหมเนี่ยลดได้ไหมมีคนต่อมาเนี่ยคู่เหลือคู่ละ20 บาทได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
เหรอจากเท่าไหร่นะขาย510 บาทเหลือคู่ละ20 บาท
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แถมให้หนึ่งฟรีก็ได้นะคะ
ทำไมแถมให้เลย อ๋อแถมให้หนึ่งฟรี
ค่ะ
อ๋อ อย่าด่าแล้วไปไปอาบน้ำไป bye bye เพื่อนๆก่อนอย่าลืมกดอย่าลืมอะไรนะ
บ๊ายบายค่ะ กดเลิกกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ
bye bye
ยังไม่พอเยอะมากว้าย
เยอะมากแล้วตกลงแม่ค้าขายได้กี่บาทครับวันนี้
610 บาทเต็มเลย
อ๋อ อ๋อเต็มเลยโอเคไปย่าด่าเราละบ๊ายบาย
ก่อน